เพิ่นสิผ่านไปเอง ให้เข้มแข็ง
อืม
มั่นเพิ่น เพิ่นก็ตั้งเฮ็ดหยังให้เพิ่นฮักเพิ่น
ลูกหลานนะพี่น้อง
เพิ่นสิผ่านไปเอง
บ่โดนดอก
บ่โดน
นี่ละ ออกพรรษานี่ละ
เพิ่นบอกว่า
ครับ
เพิ่นให้โชคในตัวนี้นี่ล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นให้โชคใน
แม่นค่ะ
ธูปเสี่ยงทายนี่แม่นบ่
โชคในธูปนี่ล่ะค่ะ เพิ่นมาแบบ องค์สวยอะ
โอ้ครับ
แบบ
กะทายอีหลีนะเห็นเพราะว่าพี่เอหนาบ่แม่นพี่เอเลย
เพิ่
อืม
นยืนอยู่ข้างหน้านี่ค่ะ แต่เห็นแบบบ่ค่อย
เพิ่นมาบ่เต็มตัวปานใด
บ่เต็มมาแม่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นจำ
จำศีลจำพรรษา
อยู่ข้างล่างแม่นค่ะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืม เพิ่นมาแบบแป๊บเดียว
ค่ะ
ออกพรรษาบ่เพิ่นสิมาใหม่
15ค่ำเดือน11ค่ะ เพิ่นสิขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
อันนี้เพิ่นให้โชคลูกหลานเพิ่นว่าลอง เพราะว่าหนูบ่ได้แต่งขันแบบ ทุกวันพระ พระนี่ลืมอะค่ะ แบบบ่ได้เอาดอกบัวถวายเพิ่น
อ๋อ
สุพระหนูก็สิถวายจั่งซี้ บัดนี้เลาก็มา เลาบอกว่าให้ขึ้นดอกบัวทุกวันพระ
อืมครับ แต่นี่เพิ่นก็ให้โชคลาภ
แบบ แม่นค่ะ
ในธูปเสี่ยงทายเนาะ
แม่นค่ะ ลองซื้อเบิ่งเด้อค่ะ เผื่อปู่เพิ่นให้โชคลาภ
ครับ พี่น้อง FC ก็อย่าลืม
ค่ะจ้ะๆ
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับชัดๆนะครับก่อนที่จะจบไลฟ์ลงตรงนี้นะครับ
ครับ เพิ่นมาโดนเติบบ่
ค่ะ เพิ่นมารับเอาของ
ของเราเซ่นไหว้
ดอกบัวพร้อมพานบายศรีขันห้าขันแปดค่ะ
ของเซ่นไหว้เราแม่นบ่
ของไหว้เพิ่น
ดีๆนะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมรับ
ลอง
ขอให้เฮงๆปังๆเนาะ
ลอง
ขอยุติ
ก็
การถ่ายทอด
FC ก็อย่า
ซื้อเบิ่งค่ะ เผื่อปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ
เพิ่นให้โชค
เราสิ
ที่ติดตาม
ให้ลาภ
ได้มา
การรับชมครับผม
แต่ว่าแม่นอีหลีเดะเพราะว่า
สร้างน้ำทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นให้ตัวใด
ค่ะ จ้ะ
ขอให้น้องมาครับพี่น้องครับ
010เด้อค่ะเด้อ
ฮะ
010ค่ะ
ป๊าด010
จ้ะ <chuckles>
ให้ 010เนาะ
ค่ะ <chuckles>
เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
จ้ะ สา
ใช่ดี
ธุ
นี่แหละ
อันข้างเทิงมันอีหยังผมคือบ่เห็นข้างเทิง
นี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับพี่น้องครับ
010
010ครับพี่น้องครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับพ่อปู่พ่อย่าเพิ่นให้โชคให้ลาภ นะครับ มารัฐบาล โอ้งามแรงครับพี่น้องครับ010โอ้ จั่งใดจั่งตรงกันคัก พี่น้องครับ จุดธูปเสี่ยงทาย พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นมาให้โชค010พี่น้อง ป๊าด เบิ่งเต็มๆครับเบิ่งชัดๆเบิ่งเต็มๆชัดๆนี่ครับพี่น้องครับ ชัดๆเต็มๆเลยพี่น้อง ย่าเราบอกว่าจั่งใดแหน่
เพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้โชคให้เอานำเลขธูปที่หนูจุดอะค่ะ
อ๋อให้เอาในนี้เลยเนาะ
จ้า
โอ้
010เด้อค่ะ เผื่อมีโชคมีลาภนำกัน <laughs> จ้า
010 ขอให้โชคมีโชค มีลาภด้วยกันเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้อง FC ครับ โอ้เป็นโลกเลขงามแรงครับพี่น้องครับ
ค่ะ <chuckles>
เอาขอให้เฮงๆปังๆเนาะ
จ้า จ้า
อ๋อครับพี่น้องครับ ปู่ย่าเพิ่นให้เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายให้010ครับพี่น้องครับ โอ้ยงามแรง
ทุกงวดเลยก็หนีมีตกที่อ่างเลย